สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำเวลา 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยนะคะในวันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะทางสำนักงานคุ้มครองบริโภคนะคะมาให้ความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นการโฆษณานะคะจะรู้เท่าทันเรื่องของการโฆษณาอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้กับทางสคบค่ะ คุณอนาวินเกตพันธ์นักสืบสวนสอบสวนปฏิบัติการและคุณสุจิตตาวอทองนักสืบสวนชำนาญการเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะคงต้องให้ทั้งสองคนเล่าแล้วค่ะว่าเราจะรู้เท่าทันเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณายังไงและทางสคบเองมีหน้าที่ในการกำกับดูแลช่วยเหลือประชาชนท่านผู้บริโภคอย่างไรในการดูเรื่องของการโฆษณาบ้างคะ
ค่ะก็ปัจจุบันนี้นะคะผู้ประกอบธุรกิจนะคะมักจะใช้วิธีการโฆษณาที่เป็นการสื่อสารกับผู้บริโภคได้อย่างง่ายและรวดเร็วเนี่ย
ค่ะ
ใช้เพื่อการโฆษณาสินค้าและบริการของตนเองนะคะสคบในฐานะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็มีหน้าที่เข้าไปกำกับดูแลตรวจสอบการโฆษณาเหล่านั้นนะคะรวมถึงมีหน่วยงานราชการอื่นๆเข้ามาช่วยกันตรวจสอบดูแลด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าในเรื่องสินค้าบริการทั่วไปเนี่ยเช่นยกตัวอย่างเช่นการโฆษณาเรื่องเครื่องปรับอากาศนะคะ
ค่ะ
การโฆษณารถยนต์ ประหยัดน้ำมันนะคะการโฆษณาเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
สินค้าบริการทั่วไปนะคะสคบก็เข้าไปควบคุมดูแลแต่ถ้าในเรื่องของการโฆษณาอาหาร
อืม
ยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์ก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเข้าไปควบคุมนะคะถ้าในเรื่องการบริการโทรศัพท์
ค่ะ
การให้บริการเกี่ยวกับกิจการโทรทัศน์นะคะก็จะมีสำนักงานคณะกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะเข้าไปควบคุมหรือกสทช.อันนี้ยกตัวอย่างเบื้องต้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเข้าไปกำกับควบคุมดูแลค่ะ
นะคะก็เรียกว่ามีทั้งสคบมีทั้งอย.มีทั้งกสทช.ที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการโฆษณาแล้วถ้ามันมีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันระหว่างทางสคบเองอย.เองหรือกสทช.เองมีการร่วมมือประสานกันไหมคะในเรื่องของการเข้าไปคุ้มครองบริโภคเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาค่ะ
ค่ะ มีการประสานกันค่ะเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเราก็จะประสานกันอยู่แล้วว่า
อืม ค่ะ
สคบเข้าไปตรวจสอบถ้ามันมีประเด็นร้อนทางสังคมสคบเราเข้าไปตรวจสอบนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรยกตัวอย่างเช่นมีการโฆษณาเกี่ยวกับยาลดความอ้วน
ค่ะ อืม
ซึ่งขายทางอินเทอร์เน็ตนะคะเราก็เข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะมีการประสานตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกันนะคะอันนี้ก็จะเข้าไปตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้โฆษณานะคะแต่ว่าเจ้าของกฎหมายเฉพาะก็คืออย.ตรงนี้เขาก็จะมีอำนาจหน้าที่ดูแลนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะเรามีการทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสคบแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวสำนักงานกสทช.นะคะที่จะเข้าไปควบคุมดูแลผู้บริโภคในเรื่องของการโฆษณาอาหารยาทางสื่อโทรทัศน์ดาวเทียมค่ะก็มีตำรวจปคบ.เข้าไปดำเนินการด้วยนะคะมีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำการตรวจสอบสื่อโฆษณาเหล่านี้ถ้าเราพบว่ามันผิดกฎหมายใดเนี่ยเราก็จะแจ้งไปที่อย.แล้วก็จะมีการทำงานประสานกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ถ้าฟังแบบนี้แล้วของทางสคบเองมีเรื่องของการตั้งทีมขึ้นมาเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาไหมพอเหมือนตั้งทีมแล้วก็เหมือนลักษณะว่าดูโฆษณาว่าโฆษณาไหนที่มันผิดกฎหมายแบบนี้ค่ะแล้วมีการแจ้งไปแบบนี้มีการตั้งทีมขึ้นมาหรือเปล่าคะ
มีการตั้งทีมค่ะถ้าในส่วนของโทรทัศน์ดาวเทียมนะคะแล้วก็เคเบิลทีวีก็จะมีเจ้าหน้าที่8คน
อืม ค่ะ อืม
ที่ทำการตรวจสอบสื่อโทรทัศน์ดาวเทียมแล้วก็เราจะนั่งดูทีวีกันทั้งวันเลยแล้วถ้าพบว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ของอย.เราก็จะแจ้งไปทางอย.ให้ทราบแต่ในส่วนของทางอย.เนี่ยเขาก็มีทีมที่ดูแลอยู่แล้วเขาก็ตรวจสอบ
อืม ค่ะ อืม
สื่อเคเบิลแล้วก็ดาวเทียม
ค่ะ
ด้วยอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะช่วยเสริมเพิ่มไปอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะควบคุมในเฉพาะสื่อโทรทัศน์เคเบิลทีวีหรือดาวเทียมเท่านั้นเราจะเข้าไปตรวจสอบในเรื่องของสื่อ
ค่ะอืมอืม
หนังสือพิมพ์นิตยสารนะคะสื่อวิทยุ
ค่ะ อืมอืม
ทุกสื่อเลยสื่ออินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เราก็จะเข้าไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราก็อาจจะมีความจำกัดในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะไปควบคุมดูแลก็จะอาศัยผู้บริโภคซึ่งเป็นเครือข่ายแจ้งข้อมูลเข้ามาให้เราได้ทราบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรื่องของการโฆษณาค่ะที่อย่างที่คุณสุจิตาบอกไปก็คือเราจะควบคุมทั้งทางด้านสื่อทีวีเองรวมถึงหนังสือพิมพ์ด้วยที่ดูหลักๆแล้วโฆษณาอันไหนที่มันผิดกฎหมายบ้างคะคือเยอะไหมอ่ะอย่างในทีวีเองหนังสือพิมพ์เองเพราะอย่างเวลาที่ดิฉันเปิดหนังสือพิมพ์เองบางทีมันก็จะมีโฆษณาเกินจริงหรือว่ามีการโฆษณาคล้ายๆเหมือนเรื่องของเกมเรื่องของการโหลดเพลงซึ่งมีภาพอาจจะลามกอนาจารแบบนี้ค่ะเข้าไปตรวจสอบถึงขั้นนี้หรือเปล่าคะ
ถ้าในส่วนของการโฆษณาทางสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสารที่เราจะเห็นการโหลดภาพ
อืม ค่ะ
ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่านิตยสารดารานะคะถ้าเปิดมาทุกฉบับเลยเราเข้าไปที่ร้านขายหนังสือ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
หรือที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราก็จะเห็น หลังจากนั้นหลังจากนั้นช่วงนี้จะพบว่ามันน้อยลง
อืม ค่ะ
ภาพที่มีก็อาจจะเป็นแค่ภาพลักษณะที่ไม่เป็นการยั่วยุทางการอารมณ์
อืมค่ะ
เรื่องนี้สคบได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็หนังสือนิตยสารทุกฉบับรวมถึงตัวเล่มนิตยสารที่เรื่องย่อละคร
อืม ค่ะ
เราก็เรียกมาตรวจสอบเรียกมาคุยแล้วขอความร่วมมือว่า
อืม
ภาพบางภาพมันอาจจะไม่ถึงกับผิดกฎหมายลามกอนาจารในเรื่องกฎหมายอาญา
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่ามันไม่เหมาะกับสังคมไทยแล้วก็เด็กและเยาวชนเนี่ยถ้าเข้าไปร้านหนังสือหรือร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็สามารถหยิบหนังสือเหล่านั้นซื้อมาได้เลยแล้วก็เปิดดูภาพแล้วก็อาจจะโหลดเราก็ขอความร่วมมือว่าให้ลดได้ไหม
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เราก็ได้รับความร่วมมือ จากผู้ประกอบการเหล่านั้นนะคะก็คือเขาก็มีการควบคุมที่จะไม่รับ
อืม ค่ะ
โฆษณาภาพเหล่านี้มากขึ้นถ้าเราเห็นปัจจุบันนี้เราจะพบว่ามันลดน้อยถอยลง
อืม ค่ะ อืม
มีก็มีน้อยมากแต่ว่าภาพก็อาจจะเป็นภาพแบบใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งไม่เข้าลักษณะลามกอนาจารเรื่องนี้เราก็ได้ดำเนินกัน
ค่ะ อืม อืม อันนี้คือฝีมือสคบที่เข้าไปดำเนินการ
ค่ะใช่ค่ะที่เราขอความร่วมมือ
นะคะถ้าเข้าไปเปิดตอนนี้ตามร้านหนังสือจะลดน้อยลงด้วยนะคะ
ค่ะถ้าสังเกตจะลดน้อยลงค่ะ
อืมนะคะและอย่างทีวีเองล่ะคะเรื่องของการผิดกฎหมายผิดระเบียบขั้นตอนของการโฆษณามีอะไรบ้าง
ค่ะ ในส่วนของสถานีโทรทัศน์นะคะ
อืม
ถ้าเราดูในระบบฟรีทีวีเนี่ยเราก็จะได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง
อืม ค่ะ
9 นะคะช่อง 11 หรือว่าไทย PBS เนี่ยเขาจะมีการรวมตัวกัน
อืม อืม
กำกับดูแลกันเองในเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
โทรทัศน์ภาพยนตร์โฆษณาทุกเรื่องก่อนที่จะออกอากาศทางสื่อโทรทัศน์เนี่ย
อืม
เขาก็จะมาประชุมร่วมกันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นของบริษัทนี้ต้องการจะโฆษณานะแล้วก็ดูว่ามันผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าไม่แน่ใจ
ค่ะ
ก็จะส่งมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นบางเรื่องนี้อาจจะเป็นโฆษณาที่เกินจริงไหม
อืม
เครื่องปรับอากาศเนี่ยฆ่าเชื้อโรคได้หรือเปล่าในอากาศ
ค่ะ จริงหรือเปล่าตามโฆษณา
ใช่ค่ะเขาจะส่งมาที่สคบนะคะประหยัดน้ำมันไหมรถยนต์เนี่ยก็จะส่งมาที่สคบ
นะคะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน
อืมอืม
นะคะหรือว่าโฆษณาเรื่องเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริม
ค่ะ
ได้รับถ้าอาหารเสริมเนี่ยจะโฆษณาสรรพคุณคุณภาพเนี่ยได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานในเรื่องกฎหมายอาหารยาหรือเปล่าเนี่ยจะต้องมีใบที่ได้รับอนุญาตก่อนเขาก็จะตรวจดูตรงนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ที่เขาช่วยกำกับดูแลให้เราก่อน
ค่ะ อืม อืม อันนี้คือฟรีทีวีใช้มาตรการอาจจะตรวจสอบเข้มข้นด้วยการที่ถ้าอันไหนไม่แน่ใจคือส่งให้สคบในการตรวจสอบและอย่างทีวีดาวเทียมหรือว่าเป็นเคเบิลทีวีล่ะคะตรวจสอบยังไงเพราะบางทีเวลาที่เปิดดูนะคะตามทีวีดาวเทียม
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
บางช่องมันมีการขายเป็นลักษณะเป็นการขายตรงรวมถึงบางทีอาจจะเป็นช่องหนึ่งที่ขายจิวเวลรี่โดยเฉพาะแบบนี้ค่ะเราเข้าไปตรวจสอบยังไงคะ
ค่ะในเรื่องของโทรทัศน์เคเบิลทีวีหรือว่าทีวีดาวเทียมนะ
อืม ค่ะ
ถ้าในส่วนของเคเบิลทีวีนะคะก็สำนักงานกสทช.เนี่ยเขาก็ได้ควบคุมดูแลส่วนหนึ่งแต่มันก็จะมีโฆษณาบางอย่างเนี่ยซึ่งเข้าข่ายที่มันอาจจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหรือว่าทีวีโทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขายังไม่โดนกำกับควบคุมดูแลโดยกสทช.เพราะว่ายังไม่เข้าไปในระบบที่ต้องจดทะเบียนนะคะก็จะเป็นการตรวจสอบดูแลของสคบแล้วก็
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
ในส่วนของอย.ในส่วนสคบเนี่ยการตรวจสอบของเราเนี่ยถ้าเราดูโฆษณาถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราอาจจะเจอเป็นแบบลักษณะแบบสปอตโฆษณาขึ้นมาเงี้ย
ค่ะ
เราก็ดูว่าเอ้ยมันเข้าข่ายน่าจะผิดกฎหมายเราหรือเปล่าเนี่ยขั้นตอนเราคือเราจะเรียกผู้ประกอบการรายนั้นอาจจะเป็นเจ้าของสินค้า
อืมอืม ค่ะ อืม
นะคะถ้าเราหาไม่ได้ว่าเจ้าของสินค้าคือใครเนี่ยเราอาจจะต้องหาต่อไปว่าสถานีโทรทัศน์นั้นคือสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมของใครอาจจะต้องเรียกมาคุยนะคะว่า
อืม ค่ะ
ที่คุณโฆษณาไปเนี่ยเราขอตรวจสอบหน่อยว่า มันจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายของเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะคะสำหรับประเด็นเรื่องเจวเวลรี่นี่เป็นกรณียังไงคะ
อืม ค่ะ อืมก็อย่างเวลาที่มีเปิดช่องแล้วอาจจะมีการขายเป็นเอ๊ะอาจจะแบบว่า
ค่ะ
เป็นการโฆษณาต้องมีเท่านี้ต้องรีบโทรเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมแบบนี้ก็คือเรามีการตรวจสอบเรื่องของโฆษณาอืมค่ะ
ว่า มีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะรีบโทรเข้ามาค่ะ
ใช่นะคะ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเทคนิคการโฆษณาจริงๆแล้วเขาขายตลอด
อืมอืมอืม อื
นะคะ
มค่ะ
ธุรกิจแบบนี้ถ้าสนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อจะเข้าธุรกิจประเภทตลาดแบบตรง
อืมอืมอืม ค่ะ
หมายความว่าผู้บริโภคสามารถโทรเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อได้เลย
อืม ค่ะ
และอาจจะมีการชำระค่าสินค้าด้วยการชำระด้วยบัตรเครดิตหรือว่าธนาณัตินะคะตรงนี้เข้าลักษณะธุรกิจตลาดแบบตรง
อืม อืมอืม
เมื่อเข้าธุรกิจตลาดแบบตรงแล้วเนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจประเภทนั้นต้องมาจดทะเบียน
ค่ะ อืม
การขายตรงและตลาดแบบตรงที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
แบบนี้เราเข้าไปตรวจสอบด้วยใช่ไหมคะ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคซื้อสินค้าไปแล้วไม่พอใจ
อืม อืม
ในการที่ ในสินค้าที่ได้รับเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนภายใน
ค่ะ
15 วัน นับจากวันที่เขาซื้อหมายความว่าถ้าเราได้รับสินค้ามาแล้วเนี่ยภายใน 15 วันถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถคืนสินค้าแล้วทางผู้ประกอบการรายนั้นเนี่ยต้องคืนเงินให้เต็มจำนวนด้วยอันนี้กฎหมายขายตรงและตลาดแบบตรงเข้าไปควบคุม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม และอย่างที่บอกว่าเหลืออีกแค่2วงเท่านั้นให้คุณรีบโทรเข้าไปเดี๋ยวนี้ค่ะเรามีเรื่องของการตรวจสอบยังไงว่าเอ๊ะมันเหลือ2วงจริงเหรออะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าโฆษณาอื่นๆที่เข้ามาแล้วบอกว่ามี
ผู้บริโภคค่ะ